สวัสดีครับ Nicky Pimpz นะครับก็แน่นอนเลยนะครับว่าผมเนี่ยเป็นลูกค้าของ Dr.TATTOF นะครับสักที่ผมไปทำนะครับมีอยู่ 3 จุดนะครับ 1 ที่คอนะฮะคอฝั่งซ้ายทั้งแถบเลยนะครับแล้วก็หน้าผากบนนะฮะแล้วก็ใต้ตาจะเป็นรูปสายฟ้าฟาดนะครับทั้งหมด 3 จุดนะครับผมครับ สาเหตุที่ผมมาทำนะครับง่ายๆเลยครับผมโตขึ้นครับแล้วผมกำลังจะมีครอบครัวในวันที่ตัดสินใจที่จะทำนะครับก็ธุรกิจเริ่มโตขึ้นต้องมีการประชุมต้องมีการเจอผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับสร้างความน่าเชื่อถือนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปลบรอยสักที่ Dr.TATTOF ครับครบรอบ 8 ปีนะครับสำหรับ Dr.TATTOF นะครับบอกได้เลยนะครับว่าของไม่ดีนะครับจะไม่มีการเพิ่มนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นการเรียกร้องสำหรับคนทั่วไปนะครับที่ต้องการจะให้มี Dr.TATTOF เพิ่มขึ้นนะครับสิ่งที่ Dr.TATTOF ทำอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นธุรกิจอย่างเดียวแต่เป็นการช่วยคนที่ต้องการจะลบรอยสักครับผม Dr.TATTOF ลบทุกรอยที่อยากลืม